น้องฟ้าเพิ่นเฮ็ดหยังกินน้อ น้องฟ้าเนาะ ตื่นมาเพิ่นเข้าห้องครัวเลยเด้พี่น้อง อาบน้ำอาบท่าแล้ว เฮ็ดหยังกินน้อน้องฟ้า ฮะ ทอดไข่ เพิ่นทอดไข่พี่น้อง พาไปเบิ่งเพิ่นทอดไข่ <laughs> นี่ทอดไข่บ่ลูก สองหน่วยบ่ ฮะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> ทอดไข่ เฮ็ดแล้วล่ะลูก สองหน่วย กระเทียม
บ่ใส่ บ่มัก
กระเทียมบ่ใส่บ่ลูก บ่ใส่กระเทียมเพิ่นว่า อีหล่าปรุงแล้วก็เทลงเลย เทใส่น้ำมันเลย ร้อนๆ ทอดไข่สองหน่วย แม่นึ่งข้าวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ข้าวเฮาสุกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งให้เพิ่นแล้วตั้งแต่เช้าพุ้นละ หิวข้าวเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดกินนะคะทุกคนค่ะนะ สาวเดือนขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องป้องปาย ค้างหม้อเรียบร้อยแล้ว ติดเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่อะไรจ๊ะ ชูรสอย่าไปใส่หลายเด้อลูกเด้อ อย่าไปใส่หลายแท้
บ่ได้ใส่
รสดีบ่ใส่พี่น้อง รสดีบ่ใส่ ใส่ชูรสกับน้ำปลา ส่ำนั้นก็แซ่บบ่ลูก เอารสดีมาใส่จักหน้อย อย่าไปใส่น้ำปลาหลาย เธอใส่รสดีไปแล้วก็เค็มเนาะพี่น้องเนาะ ใส่รสดี จะเค็มเหรอลูก หนูบ่ต้องใส่หรอกแม่มา เพราะไข่สองหน่วยนะพี่น้อง โอ้ย แก๊สแฮงโพดลูก ผ่อนลง แฮงคักพี่น้องนะ พอดีไข่ใหม่นะคะทุกคนค่ะ ค่อยๆ ก็ได้หรอก หั่นหอม เพิ่นหั่นหอมใส่ หั่นหอมใส่ทอดไข่เพิ่นพี่น้อง ใส่ใบใส่ต้นแซ่บลูกเอ้ย สิหวาน ใส่เป็นผักไปเลยนะคะทุกคน โอ้ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไปเบิ่งนำแน่ เอาไข่ลงให้ท่าน